ยังไงจ๊ะ คนดีของแม่
คนหมดหวัง เราก็ต้องให้ความหวังเขาสิครับท่านแม่ <laughs> ความหวังลมๆแรงๆนะสิ <laughs> ดูนะ
แม่หนูน้อยหน้าหวานเอ้ย ต้องยอมรับที่แล้วฉันเลวไรที่ติ แน่ละสิใครก็เรียกฉันว่าแม่มด แต่ว่าฉันนั้นได้เปลี่ยนกลับตัวและใจจนหมดสำนึกกลับสู่ทางสว่างสดใสเหรอใช่ และบังเอิญที่ฉันได้รู้เรื่องราวของเวทมนต์ เรื่องพวกนี้ฉันฝึกฝนได้ดีกว่าใคร ถ้าเธอรู้แล้วอย่าหัวเราะได้ใช้สงเคราะห์ผู้ใดที่ต้องเจอกับความเศร้าใจมองไปอย่างนี้ น่าสมเพช ใจอันไรที่พึ่งพา โศกา โศกีถ้าก็ล้อมหมอน้ำมนต์แล้วร้องเออสุน่าจ๋าก็ต้องช่วยไป ไม่เคยอู้ ใจอันไรที่พึ่งพา เอาเลยนะ ตัดสินใจเลย จะได้มาก็ต้องแลกไปใครที่ไหนก็ล้วนต้องเจอตั้งสติและสูดหายใจรีบลงนามในข้อเสนอ และเจ้าจะตก เป็นทาส ของข้าได้การละเราคราวนี้ โอใจอันไร คนนำพา
หยุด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  ทำตัวสนุกสนานกันอยู่ได้
ไปกินรังแตนมาจากไหน อารมณ์เสียแบบเนี้ย นี่มันเวลาอันน่ายินดีของอาณาจักรเราเชียวนะ มายา
ใช
ใช่
่
ท่านแม่และพวกเจ้ารู้ไว้ซะด้วยนะว่าตอนนี้พวกนรกเจ็ดทิศมันกำลังบุกมาอาณาจักรเราแล้ว
ฮะ
จบกันแผนการทั้งหมดของข้า
แย่แล้วแย่แน่ทำยังไงดีเนี่ย
เจ้าไปเอาข่าวมาจากไหน
แต่ท่านแม่ไม่ต้องกังวล <laughs> แล้วพวกมันจะได้รู้ว่ารัตติกาลแห่งโศกาเตรียมอะไรเอาไว้ต้อนรับ
ดินแดนข้างหน้านั่นคือรัตติกาลแห่งโศกา
เหล่านักรบทั้งหลาย ทำลายความชั่วให้สิ้นซาก
จงวางใจในพระเจ้า ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจะมาจากเบื้องบน
เอ๊ะเสียงดังอะไรกันแต่หัววันท่านนักรบ
อย่ามัวไปเสียเวลาเจรจากับพวกมันเลย ขวางข้าอดทนรอไม่ไหวแล้ว
น่ากลัวเหลือเกิน อยากสู้นะก็บุกเข้ามาเลย
จำคำของเราไว้ให้ดีเหล่านักรบ จงระวังตัวให้ดีและระวังระวัย อย่าให้ใจของท่านลุ่มหลงไปกับคำล่อลวงของปีศาจและจงยึดพระเจ้าของท่านไว้ให้มั่นเพราะพระองค์คือชัยชนะของเรา เราจะสู้ในนามพระเจ้า
แดนในฝันของชายทั้งมวลที่ล้วนต้องการเข้ามา แดนในฝันที่ร่ำลือกันสวรรค์ขององค์ราชา ยินดีต้อนรับนี่คือฮาเร็มแดนในฝันแสนสบาย ได้ใช้ชีวิตเลิศเลอพรางพรายมอบกายแด่องค์ราชา และคนที่ต้องสำรวมกาย อย่าได้คิดไปมองชายอื่น กฎเหล่านี้มีไว้ห้ามลืม ถ้าใครขัดขืนย่อมมีโทษตายนี่คือฮาเร็มสวรรค์ราชาเราคือนางฟ้าเราคือสนมราชันบรรดาสตรีสามารถป้องกันอย่าโดนจับต้องเข้ามาสู่แดนเหมือนฝันสวรรค์ฮาเร็ม
พลังพองพิฆาต
อย่าหลงมัวเมากับสิ่งที่เป็นกิเลสของตาใจทหารกล้า จงตื่นตัวอยู่เสมอ อย่าให้ตัณหาและความต้องการนำหน้าพระวิญญาณของพระเจ้า ให้พระวิญญาณของพระเจ้าเป็นกำลังของท่าน เพื่อที่ท่านจะมีชัยชนะได้อย่างแท้จริง ไป จงร่วมสู้ด้วยกันกับพี่น้องของท่าน
พวกท่านไปกันก่อน เดี๋ยวข้าจะระวังหลังให้
อย่าได้ประมาทพวกมัน มากับเราเถอะ ข้าไม่อยากให้ท่านเพลี่ยงพล้ำเหมือนข้า
ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าไหว พวกท่านไปช่วยทัพหน้าเถอะ เชื่อใจข้าสิ
คามาเอล สงครามครั้งนี้ไม่ใช่สงครามของเจ้าเอง ความเป็นเอกภาพจะนำชัยชนะมาให้กองทัพของเรา
ข้ารู้ว่าข้าไหว ทัพหน้าต้องการท่านมากกว่าที่แห่งนี้ ได้โปรด เชื่อใจข้าสิ
ท่านแม่ทัพ ไปเถอะ
อย่าลืมที่ข้าบอก ยึดพระเจ้าไว้ให้มั่น อย่ายึดในอัตตาของตัวเอง
ไม่เหนื่อยเลยไหมคุณ ทำแบบนี้แต่แรกอ่ะ ก็ไม่เหนื่อยแล้ว ข้ามีข้อเสนอ
ข้อเสนอเหรอ
เงินพวกนี้ข้าให้เจ้าได้ไม่อั้นเท่าที่ใจเจ้าอยากได้เลยแหละ
ใช่แล้วแม่สาวน้อย มองออกไปสิ ผู้คนมากมายข้างหน้าเจ้าน่ะ เสียงสรรเสริญมากมายของเหล่าบรรดาประชาชาติ
นี่ไงล่ะท่าน อำนาจเงินตรานำพาชีวิตผาสุกอยากได้อะไรก็ได้ อยากให้ใครชื่นชมก็แค่
พลังขวานศักดิ์สิทธิ์
เป็นอะไรไหมคามาเอล
ท่านแม่ทัพ ข้าขออภัย ข้าน่าจะฟังท่านตั้งแต่แรก ข้าไม่น่า
อย่าหลงไป ใจที่ดื้อดึงอาจจะทำให้ท่านไขว้เขวได้ง่าย โดยเฉพาะเรื่องเกียรติยศและเงินตรา หากสิ่งเหล่านี้อยู่ในมือและใช้ผลพระวิญญาณควบคุม มันก็จะเป็นประโยชน์ต่ออาณาจักร แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในใจ ผลร้ายก็จะเกิดตามมาอย่างที่ท่านได้เจอ
เหตุฉะนั้นท่านจงน้อมใจฟังพระวจนะพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป
ข้าจะเลิกจดจ่ออยู่กับตนเอง และให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของข้า
พวกมันใกล้สิ้นท่าเราแล้ว ทุกคนตรึงกำลังกันอยู่ เรารีบไปกันเถอะ
ยอมแพ้ซะเถอะ ความมืดไม่มีวันชนะความสว่างได้หรอก
พวกมันแข็งแกร่งมากเหลือเกิน
ข้าก็เสียทีมาเหมือนกัน
ท่านแม่
อย่าว่าแต่พวกเจ้าเลย ข้าก็หมดแรงจะสู้แล้ว ดูสิ ดูปีกแห่งอัตตาของข้า
ทุกคน ดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
สำเร็จขังพวกมันได้ทั้งหมดแล้ว
ท่านแม่ทัพจะทำอย่างไรกับพวกมารเหล่านี้ พวกเราน้อมรับบัญชาจากท่าน ขอเพียงท่านตรัสมาเถิด
ชัยชนะมาได้เพราะความเป็นเอกภาพ และความเชื่อมั่นในกันและกัน และที่สำคัญคือการเชื่อฟังพระเจ้า โดยมีจุดมุ่งหมายคือเพื่ออาณาจักร ณ บัดนี้ขอเชิญผู้นำสูงสุดแห่งคริสตจักรความหวัง แม่ทัพใหญ่ของเราทั้งหลาย ผู้บังคับบัญชาทหารแห่งความหวังสูงสุด อาจารย์พิษณุนาถศรีทวงศ์ขึ้นมาบัญชาพวกท่านทั้งหลายเถิด
ทหารของพระเยซู อยู่ที่ไหนครับ เราต้องไม่ยอมแพ้ ต่อรัตติกาลแห่งโศกา และเราต้องมีชัยชนะ เหนือรัตติกาลแห่งอัตตา ขอให้ท่านยกมือขึ้น ข้าแต่พระเจ้าขออวยพระพร ให้กองทัพของพระเยซู ในอาณาจักร ของพระเจ้า เป็นทหารที่เข้มแข็ง เป็นทหารที่มีชัยชนะเหนืออัตตา เป็นทหารที่มีจิตอาณาจักร เป็นทหารที่มีจิตสาธารณะ เป็นทหารที่พระเยซูได้รับพระเกียรติ เป็นทหารที่ขยายอาณาจักรของพระองค์ เป็นทหารที่สวามิภักดิ์ ต่อแม่ทัพคือพระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงอวยพระพร ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมน เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้า